จอยดีไม่มีพัง แถมราคาประหยัดตังค์และมีคุณภาพ โดยได้รับการการันตีจากนักแข่งระดับประเทศและลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้เลือกใช้ แนะนำเลยต้องร้าน X360Shoping ลิงก์อยู่ด้านล่าง รีบไปซื้อให้ไวกันเลยครับ เอาเลยครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับผมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่กับรายการนิวตันนะครับผมก็วันนี้มา review มิโนสลาฟโคเซ่นะครับผมทั้ง 2 ปีเลยทั้ง 06 World Cup นะครับผมแล้วก็ 08 ยุโรปนะครับผมก็วันนี้มากับ06 World Cup ก่อนเลยนะครับผมก็ ประเดิมตัวแรกนะครับก็สำหรับโคเซ่เนี่ย มันจะมีความสามารถยังไงบ้าง เก่งยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไง แล้วก็เทคนิคการใช้วิธีการเล่นอะไรอย่างนี้ผมก็จะอธิบายให้เข้าใจอย่างสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูในไฮไลท์แล้วก็ฟังผมอธิบายไปเพลินๆได้เลยครับ เอาเลยนะครับผมนะมาพูดถึงมิโนสลาฟโคเซ่06 World Cup กันก่อนเลยนะครับผมนะก็เป็นกองหน้าที่หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อกันมากอีกคนนึงเลยนะครับผมนะเพราะว่าค่าพลังเนี่ยมันดูเก่งเกินไป มันดูโกงไป <laughs> มันดูโกงนะฮะก็ถามว่ามันเก่งจริงไหมผมกล้ายืนยันแล้วก็ตอบได้เลยนะว่ามันเก่งจริงๆนะครับผมจังหวะนี้ก็กระดึบ กระดึบ <laughs> กวนตีนหน่อยหนึ่ง <laughs> โอเคผมจังหวะนี้โคเซ่ก็ตะบันหายครับผมบอกเลย ถ้าพูดถึงมิโนสลาฟโคเซ่เนี่ยก็ต้องนึกถึงความสมบูรณ์แบบนะครับผมนะคือเป็นกองหน้าที่ สมบูรณ์แบบจริงๆนะผมจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบ ยืนตำแหน่งที่ดีหาช่องได้ดี มีความเร็วและแข็งแกร่งมากๆ มีความอึด มัน perfect ไปซะทุกอย่างเลย มีความดุดันอีกโอ้โห มันจะเก่งไปไหน มันจะโกงไปไหนนะครับผมนะเพราะค่าพลังมันสูงเกินไปจริงๆนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันนะครับผมจังหวะนี้นอยเออร์ก็เลี้ยงบอลมาอย่างกวนตีนนะฮะ <laughs> ล็อกหลบนะฮะแล้วนอยเออร์ก็กวนตีนอีกรอบนึงแล้วก็จ่ายให้อาชิโคอาชิโคจ่ายมาให้มิโนสลาฟโคเซ่โคเซ่โดนกระแทกแต่ก็ล้มลงไปเลยไม่เป็นไรเมสซี่เห็นโคเซ่วิ่งไปแล้วผมโคเซ่เดี๋ยวเราผมจะให้สังเกตจังหวะนี้นะครับผมนะเป็นจังหวะที่โคเซ่เบียดกองหลังฝั่งตรงข้ามได้ปิวเลยนะครับผมนั่นก็เป็นหลักฐานที่จะสามารถยืนยันให้คุณผู้ชมได้แล้วนะครับนะว่ามิโนสลาฟโคเซ่เนี่ยเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งจริงๆล้มยากจริงๆนะครับผม ก็เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้อย่างดีเลยนะครับแล้วเรามาดูจังหวะต่อไปกันบ้างนะครับผมมิโนสลาฟโคเซ่ก็ให้ลูคัสโปโดสกี้โปโดสกี้เลี้ยงเองครับผมจี้เลี้ยงจี้แล้วเห็นมิโนสลาฟโคเซ่ก็จ่ายให้โคเซ่นะครับผมแต่ก็โดนตัดบอลไปได้โอ้โหแม่งเอ้ยแล้วโรนัลโดมันก็เก็บบอลได้ให้โคเซ่โคเซ่ตะบันเรียบร้อยไปแม่งจะเก่งไปไหน <laughs> มันคมกริบจริงๆลูกแต่ละลูกที่โคเซ่ยิงเนี่ยยิงได้ดีเกินไปไอ้บ้าเอ้ย ยิงได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆสำหรับมิโนสลาฟโคเซ่เนี่ยแนะนำว่าพยายามยิงในกรอบเขตโทษจะดีกว่านะครับผมนะเนื่องจากที่โคเซ่เนี่ยมีค่ายิงไกลกับพลังการยิงที่น้อยนะครับผมจึงทำให้ ยิงไกลหรือว่ายิงนอกกรอบเขตโทษอาจจะหวังผลไม่เท่ากับยิงในกรอบเขตโทษนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จากการสังเกตของมิโนสลาฟโคเซ่ที่ผมใช้มาเนี่ย โคเซ่เนี่ยยิงพลาดน้อยมากๆ คือแม่งยิงแต่ละลูกคือแม่งแทบจะหายเข้าไปอยู่ในตะข่ายแทบจะทุกลูกเลยนะครับผมนะและจังหวะนี้ก็เมสซี่ยิง <laughs> เข้าช่องแคบมาลากาไปอย่างสวยงามนะครับผมนะที่ผมตัดจังหวะอย่างนี้มาให้เพื่อนๆดูนะครับผมเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆดู และก็สังเกตเล็งเห็นถึงว่ามิโนสลาฟโคเซ่เนี่ยจะเป็นนักเตะที่มีบทบาทกับเพื่อนร่วมทีมเยอะทั้งนั้นที่เป็นกองหน้านะครับผมหรือว่าเล่นตำแหน่ง striker นั่นเองนะครับผมจังหวะนี้เมสซี่ตากบอลมาโคเซ่ตะบันแต่ก็ติดเซฟนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมเราใช้ความนิ่งโรนัลโดก็ล็อกหลบมานิดหน่อยโรนัลโดเปิดโค้งๆมาโคเซ่มงเลี้ยและอ้าวไม่เข้า อ้าว <laughs> เนี่ยคือผมอยากจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้เนี่ยผมเพราะว่ามิโนสลาฟโคเซ่เนี่ยจะเป็นนักเตะที่มีบทบาทกับรูปเกมเยอะมากตอนนั้นที่เป็นกองหน้าไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลหรือว่าจะเป็นการนำทัพนะฮะ <laughs> นำทัพก็เหมือนแบบแบบหาช่องนะผมแล้วก็จบสกอร์เองบ้างละอะไรบ้างละอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็สำหรับโคเซ่เนี่ยมันเก่งถึงขนาดที่ว่าตะบันเรียบร้อย <laughs> มันเก่งถึงขนาดที่ว่า มันสามารถสู้ระดับ XI แบบว่าราคาถูกๆได้นะฮะ ก็ไม่บอกเลยกันว่าตัวอะไรแต่ว่ามันเก่งในระดับนั้นได้เลยนะผมนะเก่งระดับตอเลส 08E เก่งระดับซัวเรส 14 Team of the Season มันถือว่าอยู่ในระดับนั้นได้เลยนะครับผมนะแต่ว่า สำหรับโคเซ่เนี่ยข้อเสียของมันที่เห็นได้ชัดเลยแล้วมันก็เล่นยากอยู่ ก็ตรงที่โคเซ่เนี่ยค่าคล่องตัวมันน้อยเกินไปนะครับผมก็คือมันคล่องตัวมันน้อยมากมันแบบ <laughs> กว่าจะล็อกหลบได้โอ้โห ประมาณ 2-3 วิถึงจะล็อกหลบได้ <laughs> ซึ่งจังหวะนั้นผมก็โดนตัดบอลไปเรียบร้อยแล้วแน่นอนจริงไหมฮะคุณผู้ชมฮะนะครับผมจังหวะนี้โคเซ่ก็ตะบันเองแต่ว่าติดเซฟแล้วมันเข้าทางโรนัลโดก็ตะบันไปอย่างสวยงามนะครับผม นะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูจังหวะต่อไปกันบ้างนะครับผมเมสซี่ตักไม้โคเซ่แล้วจังหวะนี้เขาโหม่งไม้โคเซ่โคเซ่บอกขอบคุณครับแล้วก็ยิงเรียบร้อยไปครับผมเข้าเสา2สละ engine ใหม่เนี่ยพยายามยิงเล็งไปที่เสา2มันโอกาสเข้าจะสูงมากกว่าเสาแรกนะครับผมนะแล้วก็กวนตีนในการเต้นท่า robot แบบพีเตอร์เคาชให้ดูนะฮะ <coughs> โอเคเดี๋ยวมาดูจังหวะต่อไปกันบ้างนะผมเอเซียงให้อิเนสตาอิเนสตาให้ตอตติและตอตติให้อิเนสตาและอิเนสตาตักบอลมาให้โคเซ่โคเซ่เลี้ยงเองโกไม่ออกมาก็ตะบันเรียบร้อยไปโอ้โหมันจะคมไปไหน <laughs> อยู่ในกรอบเขตโทษนี่คือกดแรงๆไว้เลยนะครับผม 40ถึง60%เนี่ยเต็มข้อหาเข้าไปในตะข่ายแน่นอนจริงๆนะครับผมนะและเนื่องจากที่โคเซ่คล่องตัวมันน้อยนะครับผมก็จะแนะนำ trick ในการเล่นก็คืออย่าให้โคเซ่เนี่ย ครองบอลบ่อยครั้งนะครับผมอย่าให้มันครองบอลนาน อย่าให้มันจับบอลบ่อยครั้ง และอย่าให้มันจับบอลนานนะครับผมก็คือว่าจังหวะไหนที่โคเซ่มันได้วิ่งจริงๆเนี่ยโคเซ่มันจะ ต้องหลุดจากกับดักล้ำหน้า หรือว่าหลุดจากตำแหน่งของกองหลังฝั่งตรงข้ามซะก่อน นะครับผมมันถึงจะเหมาะที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นมิโนสลาฟโคเซ่เนี่ยเทคนิคการใช้ง่ายๆเลยนะครับผมอย่างเช่นมิโนสลาฟโคเซ่ครองบอลอยู่ใช่ไหมฮะเพื่อนๆก็ให้โคเซ่เนี่ยจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผมนะแล้วก็รอโคเซ่หาช่องแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ตักบอลให้แล้วก็ทิมบอลให้เพื่อให้โคเซ่จบสกอร์เองอะไรอย่างนี้นะครับผมจังหวะนี้โคเซ่ก็ fake shot มาหลายๆจังหวะ <laughs> แล้วก็ยิงตะบันเข้าเสา2เรียบร้อยไปนะครับผมก็ คมอยู่แล้วนะครับผมสำหรับโคเซ่นะแต่ว่ามันอาจจะไม่คล่องตัวมันเลยอาจจะไม่เข้ามือสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมนะเพราะว่าผมลองถามผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ใช้โคเซ่แล้วหลายๆคนอาจจะบอกว่าโคเซ่มันไม่เข้ามือเลยก็มันเป็นเพราะว่ามันคล่องตัวน้อยเนี่ยแหละครับผมเนี่ยมันคือประเด็นหลักที่สำคัญมากนะครับผมถึงนักเตะมันจะเก่งเพียงใดถึงมันนักเตะมันจะเก่งเพียงไหนนะครับผมยังไงโคเซ่เอ้ยยังไงนักเตะคนนั้นมันก็ต้องมีจุดอ่อนของมันอยู่แล้วนะครับผมนะ เพราะเนื่องจากที่มันไม่ใช่เป็น World Best เพราะเนื่องจากที่มันไม่ใช่ World Legend ด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมนะไม่งั้นมันจะโกงเกินไปแล้วจังหวะนี้ตักบอลมาโคเซ่กูวิ่งอีกแล้ว แล้วก็ไม่เอาโกออกมากูก็ยิงเอาติด <laughs> แม่งเอ้ยแล้วโรนัลโดเปิดโค้งโค้งโคเซ่หม่งเรียบร้อยไปนะครับผมก็โคเซ่เนี่ยทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยคือลูกกลางอากาศเนี่ยแม่ง ตัวก็ไม่ได้สูงน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะตัวก็ไม่ได้ใหญ่มึงหม่งดีจังวะ หม่งได้แม่นยำนะครับผมนะแล้วก็ จังหวะ take ตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกระโดดได้สูงมากนะครับผมจังหวะหม่งก็ทำได้เนียนตาและหม่งได้รุนแรงมากเลยนะครับผมจังหวะนี้ต๊อตติ ทีมบอลมา killer pass มาให้โคเซ่ผมโคเซ่สังเกตนะครับเพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าโคเซ่ตะบันเรียบร้อยไม่ใช่ โคเซ่เนี่ยโอกาสที่จะได้โดนเดี่ยวกับผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามเนี่ยสูงเพราะว่าโคเซ่เนี่ย มันมีความเร็วที่จะสามารถวิ่งฉีกกองหลังได้นะครับผมจึงทำให้เล่นเกมสวนกลับเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เล่นแย่มากนะครับผมนะและบวกกับความแข็งแกร่งบวกกับการยืนตำแหน่งที่ดี และมีความเร็วอะไรอย่างนี้นะครับผมนะจังหวะในโคเซ่ได้วิ่งจริงๆก็พยายามกดกระชากบอลนะครับผมอย่าให้โคเซ่ล็อกหลบหรืออย่าให้โคเซ่ใช้ทักษะหรือว่า skill เยอะนะครับผมไม่งั้นมันจะเป๋ๆนะเพราะคล่องตัวมันน้อยเกินไปจริงๆนะแต่มันก็ยังมีค่าคุมบอลที่ดีอยู่เดี๋ยวต่อไปชม 08 แดงได้เลยนะครับผมสำหรับโคเซ่เอาเลยครับผมต่อไปก็มาพูดถึงมิโนสลับโคเซ่ 08 ยุโรปหรือว่า 08E นั่นเองนะครับผมก็สำหรับโคเซ่ 08E เนี่ยจะมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงจุดเด่นเป็นยังไง จุดด้อยเป็นยังไง แล้วก็ความแตกต่างของ0 06 World Cup กับ 08E เนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมก็จะอธิบายแล้วก็สรุปให้ฟังดังนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในไฮไลท์แล้วก็ฟังผมบ่นไปเพลินๆได้นะครับ เอาเลยครับผมนะคราวนี้ก็ถึงคิวของโคเซ่ 08E หรือว่า 08 ยุโรปกันบ้างนะครับผมนะก็สำหรับ 08E หรือ 08 ยุโรปเนี่ย จุดเด่นของมันนะครับผมก็คือการจบสกอร์ที่ยิงได้เฉียบคมมากนะครับผมในการยิงไกล อะไรอย่างนี้นะครับผมนะเพราะว่ามีค่าจบสกอร์ที่เยอะแล้วก็มีพลังการยิงที่เยอะนะครับผมนะแต่ว่าผมลองใช้ 06 World Cup กับ 08E เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ 08E เนี่ยโอกาสจบสกอร์มันแบบโล่งๆอย่างเงี้ยมันก็มียิงพลาดบ้างนะครับผมนะ แต่06 World Cup เนี่ยพลาดน้อยมาก ผมคิดว่าการจบสกอร์ของ06 World Cup เนี่ยคมกว่าครับผมนะ แต่ว่าการยิงไกลอะไรเงี้ย 08E มันมีโอกาสที่จะได้ลุ้นมากกว่านั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ 08E นะครับผมความเร็วผมว่ามันช้ากว่า 06 World Cup นิดนึง นะ แต่ว่าค่าพลังผมก็ไม่สนหรอก แต่ว่าเวลาใช้แล้วรู้สึกว่า 08E มันช้ากว่านิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่า 06 World Cup มันเวลตัน แต่ว่า 08E เวลมันยังไม่ตันนะครับผมนะ ก็อันนั้นก็มีส่วนด้วยนะ แต่ว่า เอาที่ผมใช้ปัจจุบันแล้วกันผมคิดว่า 08E มันช้ากว่า 06 World Cup นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็อันดับ 3 เลยคือปีเนี้ยโคเซ่ปีเนี้ยคือมันมีสมดุลที่เยอะนะครับผมมันจึงทำให้แบบว่าบางครั้งก็ไม่ล้มนะแต่บางครั้งก็มีล้มบ้างอะไรบ้างเนี่ยสังเกตจังหวะนี้ผมยิงนอกกรอบก็ได้ลุ้นนะครับผมถือว่ายิงไกลได้งดงามเลยทีเดียวนะครับผมนะจังหวะนี้โคเซ่ยิงได้ดีครับผมนะแต่ผมรู้สึกว่า คือโคเซ่ปีนี้นะครับผมมันมีอะไรที่เด่นแปลกๆคือโคเซ่ปีนี้มัน5ดาวผมก็ตกใจเอ๊ะโคเซ่มันเล่นยังไงของมันถึงได้5ดาววะงง fifa มันคิดอะไรอยู่แต่เนื่องจากที่มัน5ดาวเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข้อที่ได้เปรียบไปเลยนะครับผมนะเพราะว่าโคเซ่มัน5ดาวมันจึงทำให้ใช้ทักษะ fake shot ได้แบบว่าอารมณ์มันเหมือนโยรกรรมใน engine เก่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ถือว่าแจมแมวแจวเรือเลยจริงๆนะครับผมนะแล้วก็โคเซ่ปีนี้มันจะมีความคล่องตัวที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับที่ถือว่าไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับผมนะรู้สึกว่าใช้แล้วก็มีความพลิ้วแล้วก็คล่องตัวอย่างเช่นจังหวะนี้นะผมหลัง ผู้รักษาประตูหลังหักบอกเลยก็ปวดหลัง <laughs> เยาะเย้ยผู้รักษาประตูนิดนึงนะครับผมก็ถือว่าโคเซ่ 08E หรือ 08 ยุโรปเนี่ยมันมีความคล่องตัวกับ 06 World Cup เยอะเลยนะครับผมนะต่างกันเยอะมากเลยทีเดียวเชียวนะครับผมจังหวะนี้ก็โดนเสียบนะครับผมนะก็คัดจังหวะจุดโทษมาด้วยถามว่าทำไมถึงต้องคัดจังหวะอย่างนี้มาเพื่อต้องการให้ความยาวคลิปมันยาวขึ้นเนี่ย <laughs> กวนตีนเอาง่ายๆคือไม่มีเหตุผลเนี่ยก็คัดมาดูกันเพลินๆสนุกๆกันไปนะครับผมแล้วก็ฟังผมบ่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็ โคเซ่ 08E เนี่ยมันมีโอกาสได้ take ตัวขึ้นมงมากกว่า 06 World Cup นะครับผมแต่ว่ามงไม่เข้าสักลูกเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมถึงค่าพลังมันจะดูดีแต่ว่าผมลองใช้เปิดมงโอกาสได้มงมันน้อยมากก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการเปิดไม่ดีด้วยแหละนะครับผมนะก็เรื่องนี้ผมขอไม่พูดแล้วกันนะว่าปีไหนทำได้ดีกว่านะครับผมแต่ว่าการหาช่องการยืนตำแหน่ง06 World Cup ทำได้ดีกว่าเยอะนะครับผมนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาใช้ 08E หรือ 08 ยุโรปเนี่ยมันจะชอบลงมาต่ำๆแปลกๆทั้งนั้นที่ผมเอาจับไปเป็นตำแหน่ง striker แล้วมันก็ยังลงมาต่ำนิดนึงมันแปลกๆไปหน่อยหนึ่งนะผมถ้าเทียบกับ06 World Cup เนี่ย06 World Cup มันจะรอห้อยอยู่ข้างหน้าพร้อมที่จะจบสกอร์ แน่นอนนะครับแล้วจังหวะนี้ก็ fake shot แล้วก็ยิงคือ 08E เนี่ยมันได้เปรียบตรง5ดาวกับความคล่องตัวเนี่ยแหละนะแล้วก็พลังการยิงผมคิดว่า 08E เนี่ยมันจะดีกว่า06 World Cup ก็ตรงนี้แต่ว่า ถ้าเอาความเป็น striker เอาความเป็น perfect striker ความสมบูรณ์แบบความแข็งแกร่งความเร็วยืนตำแหน่งหาช่องอะไรเงี้ยผมก็ยังคิดว่า06 World Cup ยังดีกว่าเยอะเลยเอาแล้วนะครับผมนะก่อนจะจบคลิปก็มีลูกสวยๆมาให้ดูนะครับผมก็เพื่อนๆก็สังเกตในไฮไลท์ได้เลยง่ายๆเลยนะครับผมนะว่าโคเซ่ 08E เนี่ยหรือ 08 ยุโรปเนี่ยมันยิงไกลดีกว่า 06 World Cup เยอะนะครับผมนะแล้วก็มีความคล่องตัวและพลิ้วกว่าเยอะแค่นั้นเองแต่ว่าที่เหลือก็อาจจะดูด้อยกว่านะฮะ เอาแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะสามารถเลือกนักเตะที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับผมนะก็ทางซ้ายเนี่ยจะเป็น 06 World Cup นะครับผมทางขวาก็จะเป็น 08E หรือว่า 08 ยุโรปนั่นเองนะครับผมก็ความต่างกันเนี่ยดูได้ไม่ยากเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมโคเซ่ 06 World Cup เนี่ยจะมีการจบสกอร์ที่เฉียบคมได้มากกว่านั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ มีความแข็งแกร่งมากกว่าด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยืนตำแหน่งที่ดีกว่าหาช่องได้ดีกว่าเยอะเลยนะถ้าเทียบกันเนี่ยนะครับผมนะแล้วก็มีความเร็วกว่านะครับผมนะแล้วก็จบสกอร์กลางอากาศได้ดีกว่านะผมไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่งหรือวอลเล่นะครับผมแต่โคลเซ่ 08E หรือ 08 ยุโรปเนี่ยจะมีการจบสกอร์ระยะไกลอ่ะหวังผลได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับผมนะแล้วก็มีความคล่องตัวกว่านะแล้วก็มีทักษะที่ 5 ดาวด้วยนะครับผมสำหรับคะแนน ผมก็จะให้โคเซ่ 06 World Cup 9.5 เต็ม 10 เลยนะครับผมนะส่วนโคเซ่ 08E หรือ 08 ยุโรเนี่ยผมก็ขอให้เพียงแค่ 8.5 เต็ม 10 เอาแล้วกันนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเพื่อนๆก็ตัดสินใจที่จะซื้อโคเซ่ปีไหนถูกกันหรือเปล่านะครับผมนะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe ได้เลยนะครับผมนะก็ผมก็หาข้อแตกต่างของโคเซ่ 06 World Cup กับ 08E ได้เพียงเท่านี้นะครับผมนะแล้วก็บรรยายความรู้สึกที่ได้ใช้จริงๆ เหมือนเป็นการ review ไปในตัวนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมกันมาตลอดนะครับผมก็ฝากแชร์เพื่อนๆดูต่อด้วยนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม